โลกนี้หมุนได้ด้วยอะไรคะ หมุนได้ด้วยการเติมเข้าไปไงคะ เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้นมึงมีสติค่ะลูกขาอ่ะรับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โลกสวยไม่ต้องดูค่ะ โลกใบนี้มันโหดร้ายมากกว่าที่มึงคิดค่ะออดทอสวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจาก จี เอส แปด ฮ่อฮ่อรับชมเพื่อความบันเทิง แล้วแต่มึงเลยค่ะ ไม่บันเทิงมึงก็ปิดมึงก็หุบตูดแล้วก็หนีไปแค่นั้น เล่นมันมีได้มีเสียนะลูกเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องคร่ำเคร่งนะคะ ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายกับมัน ไม่ประสบความสำเร็จง่ายหรอกกับเรื่องแบบนี้แม่ว่ามึงรู้ ทุกคนรู้ แต่ใจเฮามันรัก ใจเฮามันได้ เกมที่ไม่ได้เล่นนานมากค่ะ Supermarket Spree yeah let's go let's go มีคะแนนเข้ามาหนึ่งหมื่นครับ อยู่กับ จี เอส แปดห้า ชัวร์นะชัวร์แน่ถอนได้แน่แต่เว้ มันจะแดกไหมสัจธรรมโดนแดกเป็นเรื่องปกติ ใจมันรักไง บางทีโดนแดกก็สู้ งง ดันแบบหัวสักสุดริมที่ประตูไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูเฉยๆนะลูกไม่ต้องเล่นตามนะคะ โอระมีหลายคนทีเดียวเชียร์บอกแม่ อีเกมค่าย pg สนเจิ้นนะก็สนุกดีนะ อยากให้กูเล่นอีก มันก็ pg ดีๆนี่แหละเพียงแต่แปดเปลี่ยนภาพ แต่มันสืบทอดอำนาจความเกลือ เหมือนกันเดะอีสัตว์งง โอระยี่ห้อแล้วคืออีสนเจิ้นนะออกเกมใหม่ๆมาบานเลยนะ เห็นมันอัปเดตเกมขึ้นมาใหม่เหมือนอีเกอีชาของ pg นี่ แล้วก็เหมือนอีตลาดน้ำเหมือนกันเดะแต่เปลี่ยนตัวโฮโรโรโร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 อืมเกมนี้ยากค่ะ free game ลงยากแล้วแล้วไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จด้วย แต่คือไปได้เกมตลาดตลาดเกมแบบสุดริมที่ประตูแบบยอดฮิต มันแดกไง หาเกมแปลกๆ เล่นและชั่วโมงนี้ เกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่นะฮะ pg ลงมาหลายปีแล้วสี่ห้าปีห้าหกปีแล้วนะสี่ปีห้าปีแล้ว ไม่ใช่ใหม่ประการใดนะคะ เห็นตะกร้าสีน้ำเงินไหมคะ ตะกร้าคาฟูน่ะสสามใบก็สู่ฟีเจอร์ฟรีเกมนะฮะ เกมนี้ออกมาก่อน แล้วไม่มี free spin ให้ช้อปปิ้งนะฮะ ก็เลย มันก็เลยออกเกมใหม่มาอีกเกมหนึ่ง อี pg นี่กติกาเหมือนกันนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันซื้อได้ก็ก็ก็อ่า Diner Delight ร้านอาหารสยองขวัญ เอาอีสัตว์ล่ำไรแต่ถามว่ามันลงได้ไหมมันลงได้นะตะกร้าคาฟูใบที่สามกับการกังแงบกังแงบเนี่ยไม่เหมือนเอ่ออีน้ำเต้าปูปลาลงมาสองตัวแล้วเกิด รัศมี ไม่มีทางลง อันนั้นไม่มีทางลง สองตัวแล้วรอตัวที่สามล่วงลงมาจากสวรรค์เทิงฟ้านั้นบ่มี อีนี่ลงได้ตัวที่สามนะฮะ เพียงแต่ว่าแม่งจะลงให้เปล่าก็ ก็ไม่ ถามว่ามันลงได้ไหมได้ แต่จะลงไหมไม่ ไม่ย้อนแย้งไม่งงเนาะ โฮระ ไม่ต้องเล่นตามนะลูก คนเล่นก็นะ มีความยับยั้งชั่งใจบ้างนะ มนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย มาประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานตรงไหนตรงที่เรามีความยับยั้งชั่งใจไงลูก มึงเตือนตัวเองก่อนค่ะอีแกร เราอยู่พูดเรื่องการเมืองนะคะ ถามว่าช้ำใจไหมกับการเลือกส้มไม่ช้ำใจ ใครบอกกูเลือกส้มบ้าเปล่ากูเลือกพี่เต้ค่ะ กูอยากเลี้ยงไดโนเสาร์ หามึง ว่าไปพรรคอีพี่เต้ได้สสคนหนึ่งจากปาร์ตี้ลิสต์นะโว้ย หามึงแต่อีเต้ไม่ได้เข้าสภาค่ะอีเต้อยู่ที่สาม ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่สามค่ะ ได้แสนกว่าคะแนน พรรคอีพี่เต้เลย หัวหน้าพรรคเลยเข้าไปในสภาหนึ่งคนเป็นสสพรรคเล็กนะคะ ส่วนที่แบบ เหนือความคาดหมายคือหมอวรงค์ค่ะ ไทยภักดี ได้เข้าสภาไหมได้สสคนหนึ่งอ่ะจากปาร์ตี้ลิสต์อ่ะ ไปอีหมอวรงค์ไหม ไอ้นโยบายยกเลิกแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนั่น ทำไมมึงคิดว่าที่นี่แบบ เงินแข็งแบบดอลลาร์เหรอฮะ เอ้า ดอลลาร์เขามีแค่แบงค์ร้อยใช่ไหมใหญ่สุด โอระ เอาเดี๋ยว กินกูไปสองพัน มึงจะยังไงเฮ้ย ลงมาแล้วยังไงก่อนตะกร้าสองใบยังไม่ให้กูเลยอีเวน เออเนาะ ในระหว่าง free game ตะกร้าสองใบบวกห้าครั้งสามใบบวกสิบครั้ง สี่ใบสิบสองไหม หรือสิบห้าจำไม่ได้แล้วไม่เคยได้ ในระหว่าง free game นี่ เฮี้ย เข้าเกมผิดชีวิตเปลี่ยนบ้าฮือ เมื่อสองวันก่อน จี เอส ดีมากเลยนะกูเอามานิดหน่อย พอได้เล่นได้หัวนิดหน่อยของกูน่ะ เฮ้ยวันนี้ทำไมมันดูแข็งขืนยืนยิ้มจังวะ อะไรเอ่ยอะไรก่อนฮัลโหล ก็ตอนนี้ก็ดูข่าวอยู่นะฮะติดตามเรื่องการนับคะแนนชลบุรีเขตหนึ่งนะฮะ ว่าจะยังไง แต่กกต.คราวนี้นี่แบบ ประชาชนตั้งข้อสงสัยเยอะมากนะฮะการทำงานคราวนี้ ว่าต่อไปก็คือไม่ต้องซื้อเสียงกับประชาชนแล้วค่ะ ซื้อหน่วยเลือกตั้งพอนะจ๊ะ ซื้อหน่วยไปเลย ไม่ต้องเสี่ยง อันที่จริงนะฮะพูดกันเรื่องการเมืองนี่ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่ไม่ใช่เรื่องดี เพียงแต่ว่าก็ยังดีกว่าการมา ซื้อหน่วยเลือกตั้งนี่ ไม่ดีเลย ไอ้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่ยังเข้าใจได้ว่าประชาชน คนนั้นเขา พอใจกับการขายเสียงของเขาเขาก็ไปกาเลือกนะคะ เขาตัดสินใจของเขาเอง ซึ่งเราก็ต้องเคารพกติกาว่าเขาเขาขายเขากา เนาะ แต่ถ้าเกิดจะมาแบบ ซื้อตัวกรรมการไม่ไหวนะคะวิ วิคือใคร <coughs> ก็อย่างนั้น ก็เลย เซ็งหดหูไม่เป็นไรอีกสี่ปี แก้ตัวกันใหม่ ยินดีกับนายกอนุทินชาญวีรกุลด้วยนะฮะ สมัยที่สอง คราวนี้ไม่ใช่นายกพรรคเล็กแล้วนางก็จะมีอำนาจเต็มแล้ว คราวที่แล้วนางก็ยังแบบ กระอึกกระอักอยู่ เหมือนไม่ชอบทำการนั่งนายกแบบไม่ชอบทำคราวนี้ชอบทำแล้วหรือไม่ แต่สุดสวิงลิงโก้คือพรรคสีเขียว พรรคท่านคาร์โบไฮเดรตนะฮะ นางมาแบบเงียบๆแล้วใดๆคือกูอับอายขายขี้หน้ามาก จังหวัดกูนี่เขียวปีเลยจ้าฮัลโหล ไม่อยากจะพูด พูดแล้วเจ็บใจ เอายังไงเฮ้ยตะกร้า ฟรีเกมรอบที่สองนะฮะก็ยัง เงียบงันไร้ซึ่งซุ้มเสียงอยู่ อ้าวคูณตั้งยี่สิบห้าเฮ้ย ถูกไข่อีปอบทาง จ้า เนี่ยถูกอีจุ้งอย่างเงี้ย ไม่มีคูณยี่ห้าไหลลงมาหรอกเฮ้ย คูณยี่ห้าสิ อย่างน้อยกูกลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนได้ก็ยังดีอีเวน จ้า ขอเนื้อเนื้อเน้นๆ คูณห้า เป็นเนื้อเป็นหนังนะฮะเน้นๆคูณห้า อ๋ออีตะกาเวน คืนทุนไหมหือกระเมาะกระแมะอยู่ข้างๆขอบแคม มันยังไงเฮ้ย ก็ยังไม่กลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนนะ คือทุนมากูไปแล้วกูไม่ให้แดกแน่นอนไม่มีนโยบายดูจากลักษณะแล้วไม่ให้กูหรอกอาการนี้นั่น เห็นกูเป็นคนสวยดูดีเด้งดึงเด้งดึงเอากูใหญ่เลยนะอีสัตว์ แงบ จ้า โฮระ โฮระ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  โฮระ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  ย่อ อืม โอ้ย อะไรเอ่ย จ้า โอ้ย เฮ้ย ค่ะ ค่ะ จ้า เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว เกมนี้ตัวคูณใหญ่สุดมันห้าสิบนะ ต่อตัวน่ะ ในระหว่างฟรีเกมมันจะมีความสามารถพิเศษเพียงแค่อย่างเดียวนะฮะคือทุกรอบมีตัวคูณไหลลงมาเลยแต่ด้วยความที่มันมีตัวคูณอุดแล้วตัวหนึ่งแม่งถูกยาก เพราะลำพังจะให้ตัวมันเองถูกยังยาก อ๋อมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือจะแค่เม็ดแตกสองตัวบวกครั้ง ไปปรามาสน้อง น้องเป็นคนดีอีสัตว์น้องเป็นคนดีอีเฮีย เอ้ยอะไรโว้ย อะไรของแม่งวะ จึง ตัวคูณไหลมา นมก่อนเอานมนม เนื้อเนื้อ คูณคูณ คูณโว้ย อีปอบ อืม ปกติไหลไปพายุบูแคมอย่างเงี้ยมันจะแถมตัวคูณให้อีกตัวนะ อีเวนนี่เงียบเลย คืนทุนกูไปเลยอย่างไวกูไม่เล่าหรือกับมึงแล้วลูกอีสัตว์ลูกอีเฮียลูกอีนอแตด อะไรเอ่ยอะไรก่อนอะไรหญิงอะไรสาวอะไรเฮ้ย จ้า เอาสูเอาเอาโหลดเอา เมื่อกี้ถูกตั้งสองสามร้อยไม่แถมตัวกูให้กูอีกตัวหรอกรอบนี้ถูกต้องคนละเท่าเล็บตีนหมา ค่ะตะกร้าคาฟู คนรู้จักคาฟูนี่ไม่เด็กแล้วนะ พวกคาฟูถอยถอยตัวเอง ถอยตัวเองนะไม่ใช่ถอยหมอน ถอยตัวเองออกจาก ประเทศไทยไปเป็นสิบปีแล้วไหม นางมาทำธุรกิจห้างสรรพสินค้านะฮะ สุดท้ายนางถอยตัวเองออกไปแล้วบิ๊กซีไปเทคโอเวอร์มานี่คือสาเหตุว่าทำไมบางจังหวัดบิ๊กซีอยู่ติดติดกันเลยสองอัน เหมือนที่จังหวัดฉันนี่ บิ๊กซีอยู่ห่างกันประมาณโลนึง บิ๊กซีใหญ่เลย เพราะมันเคยเป็นคาฟูอันนึงไง บิ๊กซีก็ตะกร้าเขียวคาฟูตะกร้าน้ำเงิน โฮระ โอระ เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย คนสวยไม่คนอารมณ์ดีนะเว้ย กูว่าเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วสแต็กแดงหากูแท้ แงบ อะไรเอ่ยอะไรก่อน เห็นคนสวยเป็นคนอารมณ์ดีตี ดีสุดคือใกล้เคียงสุดคุ้มทุนไม่คืนทุนด้วยนะอีเวน โอ้ยเนื้อเนื้อตัวคูณไม่มีเลยอีสัตว์ โอ้ยเหนื่อย เกมหาอะไรลีลาเป็นกระเบื้องส้วมเลย มัฟ จ้า ดิฉันกราบขอความกรุณา หม่อมป้า กรุณาหญิงเถอะ หม่อมป้ากรุณาหญิงเถอะกรุณาคืนทุนให้หญิงเถอะหญิงจะไปอย่างไวไม่เล้าหรือก็หม่อมป้าเลยจะมาหาอีสัตว์ แค่บิ๊กวิมยังไม่ขึ้นให้กูเลย ตอแหล หน้าสั้นแคลแคล นั่นมีอีนางกำไร โอ้ มันมันตอแหลอย่างเงี้ย วนล่อหน้าล่อตา อีสัตว์ วนสามรอบแล้วมั้งใส่กูเข้าเมนไปเลย ห่ามึง ถ้ามึงจะวนเวียนขนาดนี้ก็ จ้าแดงตะเถือกแอปเปิลกับอีจุ้ง แดงตะเถือกไม่ถูก บางทีก็เหลืองเต๋ยเลยอีชีสกับอีกล้วย จ้า บางทีเงี้ยโอ้โหน้ำตาลจ๋าเลย ขนมปังไข่หอมใหญ่ ไม่ถูก เพื่อ จ้า เนาะ อย่าไปถูกมันเดี๋ยวมันดีใจ เหนื่อย หนังเห แค่เหนื่อยกับประเทศชาติที่ค่าคอร์รัปชัน ลดต่ำลง คือคือคะแนนมันลดลงทำให้ ความน่าเชื่อถือของประเทศเราตกไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหก เฮียเฮีย เฮ้ย จ้า หรือกูจะต้องยอมดีกว่าโดนแดกทั้งหมด กูว่าชัด มันแดกแล้วล่ะ สันดาน เชื่อกูไหมล่ะ โอ้ย ค่ะ อย่าไปถูกมันเดี๋ยวมันดีใจ อย่าไปถูกมันเดี๋ยวมันดีใจ จ้า ไหลไปอีกสิ มับ เอา ไหลจนสุดสวิงลิงโก้กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนล้างวินสเลซ่อนหลานนี้ค่ะเลิกค่ะ ห่ามึง คงจะไม่มีอนาคตอนางอกับมึงหรอกเสียเวลาทำมาหาแดกกูค่ะไปใบหนี